ที่เราไม่สามารถรู้รสชาติได้เลยว่ารสชาติเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟามีของกินในเซเว่นนะคะที่เป็นเครื่องดื่มค่ะที่เราไม่สามารถรู้รสชาติได้เลยว่ารสชาติเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าให้ทานรสชาติเอาว่าแบบเฮ้ยในกระป๋องเนี่ยรสชาติเป็นอะไรยังไงนะคะฟาคิดว่าใครหลายๆคนนะคะต้องเคยกินเครื่องดื่มแบรนด์นี้นะจ๊ะเอาล่ะทุกคนก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ เป็นแฟนต้านั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เป็นแฟนต้าปริศนาทายรสว่าเนี่ยคือรสอะไรไขปริศนาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
จริงๆแล้วทุกคนฟางไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงรสชาติเป็นอะไรยังไงคือไม่รู้เลย
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ฟางเห็นสะดุดตามากเลยคือเขาไม่มีน้ำตาลก็คือแบบ ไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีโซเดียมไม่มีอะไรเลยก็กินแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะและได้สนุกกับการทายรสชาติด้วยนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนฟาอยากรู้แล้วว่ารสชาติเขาเป็นอะไรยังไงนะเรามาเริ่มแกะลองชิมกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นรสชาติอะไรยังไงนะจ๊ะนี่เลย แกะออกมาแล้วนะคะขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำการดมกลิ่นก่อนค่ะทุกคนว่ากลิ่นเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ กลิ่นเหมือนแบบสปอนเซอร์ จริงๆกลิ่นเหมือนสปอนเซอร์เลยค่ะ ส่วนน้ำที่ฟ้าเห็นมันจะเป็นสีฟ้าๆเหมือนแบบสีเหมือนบัวฮาวายอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะลองชิมรสชาติดูนะคะว่าเขาเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยว งงอ่ะ เฮ้ยงงจริง เฮ้ย แบบนะกลิ่นเหมือนสับปะรดมาก แล้วก็แบบไม่มีรสชาติเปรี้ยวไม่มีรสชาติอะไรเลยก็คือเป็นแบบหวานแบบหวานแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรเขาบอกว่าไขปริศนาไปพร้อมกันที่ Facebook แฟนต้า Thailand เดี๋ยวลองเข้าเพจ Facebook แฟนต้า Thailand หน่อยนะว่าเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะ
มันก็อะไรคะ
ฟาดูที่ Facebook แฟนต้า Thailand แล้วก็คือแบบมันไม่ได้มีอะไรเลยเกี่ยวกับไอเดีย คืองงมากอ่ะ แต่ก็นะเอาเลยสรุปเลยรสชาติเขาไปแล้วแบบว่าไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติอะไรอ่ะคือกลิ่นอ่ะเหมือนกลิ่นสับปะรดเลยแล้วก็แบบหวานไม่มีรสชาติเปรี้ยวไม่มีรสชาติอะไรเลยแล้วก็งงมากแบบ มันคือรสชาติอะไรอ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าเฮ้ยรสชาติมันคืออะไรยังไงแต่โดยรวมคือถ้าจะกินแบบเนี้ยกินแบบรู้รสชาติดีกว่าเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยน้ำแดงน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะก็นะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นสนุกดูก็สามารถลองซื้อทานกันได้นะทุกคนที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขามีขายจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฝากด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญของทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟังด้วยนะคะ เวลาฟังลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้ว bye สวัสดีค่ะ